ชอบมาก
ที่แบบมาเป็นแขกรับเชิญนะคะ
สวยขึ้นไหม
สวยจังเลยอ่ะ
เออ
จริงปะคะ
มีแฟนเด็กเหรอ
นั่นแน่
หมายถึงว่าดิฉันหรือว่าคุณ เจ็บเพราะคอมเมนต์เราเจ็บเพราะนิกกี้เนี่ย เออมาคอมเมนต์
เรื่องราวมันเป็นยังไงพี่เป๊กแล้วพี่เป๊กได้ไปตอบเขาไหม
ใช่ ก็ตอบบอกว่า
อืม
บอกว่าอะไรพี่
อุ้ยเรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้วแก่แต่หน้าจริงๆ
อืม เฮ้ยตอบเขาเหรอเขาไปดูรูปเธอเหรอ
เฮ้ยด่าเขากลับ พี่ด่าเขากลับเหรอ
เออ
มันแค่เหรอ
อดใจไม่ไหวอ่ะเพราะว่าอะไรป้าเอาจริงๆไม่ว่าใครจะอยู่หรือว่าใครจะไปนะคะตัว
อืม
ครับ
เรายังอยู่เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเนี่ยบอกได้เลยว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วช่วงนี้นะใครรู้สึกว่าเอ้ยโง่เฮงไม่ดีเลยไม่ค่อยมีราศีอะไรแบบนี้
อืม อืม อืม
ต้องดูเป๊กเลยเพราะว่าเป๊กเคยเป็นมาแล้วมีช่วงดาวตกเหมือนกัน
ครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ดูแลตัวเองอ่ะคืออะไรป่ะคะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมงานมากเพราะว่าอยากรวยนี่แหละอยากมีเงินซื้อของที่แบบว่าตามความฝันอะไรต่างๆแบบนี้นะคะทำงานแค่ถ้าก่อนจะออกมาพูดอะไรต้องมั่นใจจริงเพราะว่าเป๊กกว่าจะเข้าวงการบันเทิงได้มันยากเย็นเป๊กไม่อยากเอาชื่อเสียง
อืม อืม ค่ะ